สวัสดีครับ สำหรับในหัวข้อนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้ถึงการ สร้าง heading ในภาษา html นะครับ เราปูพื้นฐานการ เขียนเว็บไซต์นะครับ ด้วยการเรียนรู้การตั้งหัวข้อ heading นะครับ การตั้งหัวข้อ heading ก็จะมีคำสั่ง ในภาษา html สำหรับการตั้งหัวข้อ heading นะครับ คืออะไรครับการตั้งหัวข้อ heading ก็คือการกำหนดขนาดตัวอักษรนะครับ สามารถที่กำหนดขนาดตัวอักษรให้มีขนาดเล็ก ขนาดของหัวข้อให้มีขนาด ได้ตามไซส์ต่างๆนะครับ ตามมาตรฐานของภาษา html นั้นจะมีอยู่ทั้งหมด หก ระดับ นะครับ ก็คือ เอช หนึ่ง ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือ tag เอช สอง เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เอช หก นะครับ ซึ่งตัวอักษรของ แท็กคำสั่ง h ที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เอช หนึ่ง นะครับ ตามมาด้วย เอช สอง เอช สาม จนถึง เอช หก จะมีขนาดเล็กที่สุด เราจะสร้างพื้นฐานการเรียนรู้นะครับ การเขียน source file ของ html นะครับ ด้วยการเรียนรู้คำสั่ง html ไปเรื่อยๆนะครับ จากพื้นฐานไปจนถึงการสร้างเว็บไซต์ในระดับมืออาชีพที่สามารถสร้างงานเว็บไซต์ออกมาได้จริงๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ คราวนี้ครับ การใส่คำสั่ง tag head นะครับ อยู่ในส่วนของ body ในโครงสร้างของ html นะครับ ดังที่เคยได้ เรียนรู้เรียนรู้กันไปในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของ html นะครับ เราจะ กำหนดขนาดของตัวอักษรกันใน โครงสร้างของ tag body นะครับ ก็คือ head นี้จะอยู่ย่อยภายใน tag ของ body อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะมาดูวิธีการเขียน source file กันครับ ครับผมเปิดโปรแกรม EditPlus ขึ้นมาครับ เพื่อที่จะทำการสร้าง source file ด้วยการเขียนคำสั่งของภาษา html ลงไปนะครับ เช่นเคยครับ เราต้องเขียนโครงสร้างพื้นฐานของ html มาก่อน อันประกอบไปด้วย head แล้วก็ body นะครับ tag head กับ tag body แล้วเราจะจะแทรก tag h นะครับ เข้าไป ยังบริเวณส่วนของ body อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของโครงสร้าง ภาษา html นะครับ ส่วนของ head tag head นั้นผมจะ ใช้แท็กคำสั่ง title นะครับในการแทรกข้อความ ว่า test heading ลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้แสดงผลบริเวณ title bar ของเว็บเบราว์เซอร์นะครับ สำหรับในส่วนตัวของ body แท็กคำสั่ง body ของเรานะครับ ก็คือจะแสดงเนื้อหาโดยการใช้แท็กคำสั่ง h หนึ่ง ถึง h หก นะครับ เพื่อที่จะแสดงขนาดของตัวอักษร ตามมาตรฐานลำดับ ตัวอักษรของภาษา html นะครับ ครับผมแท็กคำสั่ง head นะครับ หรือตัวย่อมาจาก heading นั่นเอง จะถูกใส่ไว้ในส่วนของ แท็กคำสั่ง body นะครับ โดยจุดเริ่มต้นของ body ก็คือ แท็ก body ด้านบน แล้วก็แท็กปิด body ด้านล่างนะครับ โดยที่ คำสั่ง h หนึ่ง ถึง h หก นั้นจะเป็นการแสดงขนาดของตัวอักษรนะครับ ซึ่งจะอยู่ในโครงสร้าง พื้นฐานของภาษา html นะครับ เมื่อผมทำการเขียน source file เสร็จ ผมจะทำการเซฟเพื่อที่จะ ดูการรันผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ครับ ผมเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปครับ ชื่อไฟล์ test สอง นะครับทำการเซฟ ผมใช้เว็บเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Firefox ในการประมวลผลแท็กคำสั่งที่ผมได้เขียนโครงสร้างของ html แล้วก็คำสั่ง heading ลงไปนะครับ ครับจะเห็นได้ว่าในส่วนของ title bar นะครับจะแสดงคำว่า test heading นะครับซึ่งจะมาจากแท็กคำสั่ง title ที่เราได้ทำการใส่ไว้บนบริเวณ head นะครับในส่วนของโครงสร้าง body ครับก็จะแสดงข้อความบอกว่าขนาดของตัวอักษร heading นะครับที่อยู่ภายใต้แท็กคำสั่ง h หนึ่ง h สอง h สาม h สี่ h ห้า h หก นั้นมีขนาดเท่าใดนะครับ h หนึ่ง ก็จะเป็นขนาดที่มีขนาด heading ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ h สอง ก็จะมีขนาด heading ไล่ลงไปเรื่อยๆจนถึง h หก นะครับครับสำหรับตอนนี้เรายังอยู่ในช่วงของพื้นฐานการปรับพื้นฐานในการเริ่มเขียน source file เริ่มเขียนโค้ดของภาษา html นะครับ ตัวอย่างนั้นอาจจะยังไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็เก็บรูปแบบของการเขียน source file ไว้เป็นพื้นฐานของเราไปเรื่อยนะครับเราจะทำให้เราสามารถที่จะเรียนรู้การสร้าง html ได้อย่างมั่นคงแล้วก็มั่นใจนะครับ ขอบคุณครับ